วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง ทีนะครับนะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมก็ในวันนี้นะครับ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยนะครับผมเล่นมา หนึ่ง ปีหรือว่า สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับครบ หนึ่ง ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยเล่นยังไงนะครับผมให้แบบ มาถึงเลเวลอ่ะ Master L ตำนานนะครับผมเวลสิบสองแล้วนะครับก็ หนึ่ง ปีเนี่ยผมใช้เวลา เอ่อสามร้อยหกสิบหก วันนะครับเอาวันนี้เป็นวันที่อีกอีกวันที่หนึ่งนะอ่ะ ก็นะครับผมผมฟาร์มทุกวันเลยนะจริงๆอ่ะตอนนี้เลเวล L สิบสอง มาดูว่าผมเนี่ยมีอะไรกันบ้างแต่ขอก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดใจเพจกดไลค์กด subscribe ช่องทีนะครับด้วยนะครับผมก็ อ่ะโอเคเริ่มมาเลยละกันนะครับผมอย่างแรกผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นสายฟรีนะครับผมผมไม่เคยเติมเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมก็เป็นสายฟรีมาตลอดนะครับผมก็ตอนนี้ดองได้ประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบห้า รูบี้แล้วนะครับก็ ผมใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับผมกว่าจะดองได้ประมาณนี้นะครับ สามพันสองร้อยสามสิบห้า นะอ่ะอย่างแรกผมเล่นมาหนึ่งปีนะครับตัวละครผมเนี่ยต้องดีใช่ไหมอ่าตอนนี้อาจขอเช็คกบก่อนนะครับกบอ่า Ultra หรือว่ากบฟ้านะครับผมมีกี่ตัว กบฟ้ามี สี่สิบสอง ตัวนะครับผมคือการที่เราจะปั้น Ranger ให้เป็นร่าง สองร้อยสี่สิบ max เนี่ยมันใช้ ยี่สิบ ตัวนะครับผมทุกคนนะก็ตอนนี้ผมสา-สามารถปั้นได้ สอง ตัวนะครับผมก็คือ สอง Ultra Max นั่นเองนะครับผมอ่ากบ Hyper ล่ะมีกี่ตัวกบ Hyper ผมมี เก้า ตัวนะครับผมก็น้อยนะครับเอออ่ะ ไอ ดี ของผมเนี่ย อย่างแรกที่ผมเล่นสายฟรีคือเราเนี่ยความสำคัญน่ะคือเราต้องดองนะครับผมดองไว้เรื่อยๆดองไว้เรื่อยๆเพื่อแบบพร้อมกับพร้อมกับเดือนใหม่นะครับผมเนี่ยคือผมก็ดองไว้พร้อมกับเดือนธันวาคมนะครับผมพร้อมไปไปรันในเดือนธันวาคมนะครับอ่ะตัวแรกรีวิวตัวก่อนตัวแรกเนี่ยก็เป็นทางด้านบอสมืดนะครับผมภาพบอสมืดเนี่ยมันเป็นตัวที่เออเรียกว่าไงคือ meta ในตอนนี้เหมือนกันนะครับผมอ่าบอสมืดนะตัวต่อไปเนี่ยเป็นหน้าของรูโดนะครับรูโดคือเป็นตัว เดือนที่แล้วนะครับผมที่ผมนะสุ่มได้แล้วผมก็ทำเป็นร่างเก้าดาวนะอันนี้คือทำเพื่อความชอบนะครับผมทุกคนนะเออแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยเป็นทางด้านของอ่าชิองนะอ่ะเดี๋ยวจะจัดจัดทีมหลักเลยดีกว่านะครับอ่ะไปรูโดออกไปก่อนนะครับอ่ะเป็นชิองนะครับตัวต่อไปเนี่ยเป็นทางด้านของนี่ครับผมตัว meta เช่นเดียวกันในตอนนี้นะซาคาตะกินโทคินะครับแห่งเรื่องกินทามะตัวนี้ก็เป็นตัว meta เช่นเดียวกันนะครับผมต่อตัวต่อไปเนี่ยเป็นมาซิลนะครับผมก็เป็น damage ไม้สายไหวพริบนะครับผมอ่าตัวต่อไปเนี่ยผมเล่นเป็นบาวไก่ทองนะหรือว่าบาวพานจระเข้นะครับผมอ่า ตัวต่อไปเนี่ยเป็นทางด้านของนี่ครับผมรูโดนะแล้วก็เซนคูเนี่ยเซนคูผมจะชอบมากๆเพราะว่าเซนคูผมมี Last Attack นะครับผมทุกคนนะเออ แล้วก็ท่านเมย์ครับผมหรือน้องเมย์กุมินนั่นเองนะตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่าเหมือนจะตก meta ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมคือมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมตัวต่อไปเป็นทางด้านของเจสสิก้าอนาคตผมจะทำเป็นร่างเก้าดาว max แน่นอนนะครับผมอ่าเดี๋ยวรออยู่รออยู่นะครับแล้วก็ผมได้อีกตัวหนึ่งผมจะเล่นเป็นอ่าบาวนะครับผมบาวยมนะครับผมหรือว่าเอ่อยมทูตนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวของผมนะเซตอ่า ที่ผมเล่นใน พี พี อยู่บ่อยๆนะครับผมทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะเจ้าก็จะเก้าดาวทั้งทั้งเซตแล้วนะจริงๆอ่ะทำบาวยมทูตเป็นเก้าดาวได้แหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าบาวยมทูตเนี่ยมันค่อนข้างก่ำไปนิดละเออมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแหละนะครับตัวสำหรับยมทูตนะเออตอนนี้ก็มีเปิดให้รับบาวยมทูตอยู่นะครับผมก็อยู่ในตู้ของเอ่อเมดนะครับผมเพิ่มโอกาสได้รับธาตุมืดนะครับสองชนิดก็คือเมดนะครับผมหรือว่าไอ โคนี่เมดนะครับมีพรสวรรค์เพิ่มมาให้นะแต่ว่ายมทูตเนี่ยไม่มีนะครับผมก็ใครที่สนใจแล้วก็ไปเปิดกันได้นะครับผมแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเอออ่ะ ในตอนนี้เนี่ยอ่ะขอดูตั๋วกาชาหน่อยตั๋วกาชาตอนนี้ ไอ ดี หลักผมมีหนึ่งร้อยหกใบนะครับรูบี้ก็ สามพันสองร้อย นะครับ คือเป้าหมายของผมเนี่ยจะไปสุ่มเดือนเมษายนนะครับผมหรือว่าเดือนสี่นะมันจะได้ในเกียร์โดนแน่นอนนะครับกับอัปเกรดธาตุนะครับผมตอนนี้เนี่ย บอสมืดของผมเนี่ย มันยังไม่มีโดนแน่นอนนะครับผมอ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกียร์กันบ้างนะครับผมเกียร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าติ่มมากๆนะครับผมผมไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับส่วนมากที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นเกียร์คริสต์มาสนะแล้วก็พวกเกียร์อ่าคาถาคริสต์มาสเองเนี่ยก็ไม่ใช่คาถาคริสต์มาสเป็นคาถาของเอ่อเกียรติยศนะครับผมแล้วก็คาถาคริสต์มาสนั่นแหละนะครับแล้วก็กระดิ่งเนาะอ่านี่พวกนี้อันนี้สุ่มได้มาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือต้นไม้ไอ้นี่ไอ้ของประดับต้นคริสต์มาสนะก็ใส่ให้กินโนคิไปนะครับแล้วก็อันนี้นะผมเปิดได้ตอนจันทารอบปีที่แล้วเหมือนกันนะครับผมสร้อยอบจันทานะก็ใส่บอสมืดไปนะครับทุกคนเออ เนี่ยประมาณเนี่ยส่วนที่เหลือก็เกียร์ฟรีเลยครับผมเกียร์ผ้าพันคอก็ฟรีนะครับเอออันนี้ก็ฟรีนะทุกคนฟรีหมดเลยนะครับเนี่ยฟรีหมดเลยแล้วก็ช่องกลางเนี่ยผมได้เหมือนกันนะสำหรับหมวกรูดอฟนะครับผมเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันนะครับผมอ่าส่วนชุดของคัตเนสเนี่ยมันมาตั้งแต่ ไอ ดี ที่ผมเนี่ยเล่นตั้งแต่รอบแรกที่ผมเล่นเลยผมสุ่มไว้นะครับผมแล้วก็ได้คัตเนสมาแล้วก็เลิกเล่นไปนะครับเออ ก็ ต้องบอกเลยว่ามันผ่านอะไรมาผมมากมายนะ ไอ ดี นี้ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube นะครับผมอ่า อ่ะแล้วก็หมวกฟางนะผมก็เพิ่งแจกเมื่อ สิบเอ็ดจุดห้า ปีหรือเดือนกันยายนที่แล้วนั่นเองนะครับทุกคนเออแล้วก็อันนี้นะครับสุ่มได้ตอนฮาโลวีนตอนที่มันแจกนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยแจกแล้วนะครับผมสำหรับชุดฮาโลวีนอาจจะเป็นของ rare ไปเลยก็ได้นะครับผมหรือว่าอาจจะกลับมาแจกอีกปีหน้านะครับผมแต่ปีนี้ไม่มีนะแล้วก็รองเท้าอะไรปกติเลยครับผมทุกคนผมเล่นอย่างเงี้ย ผมยืนหลีกทองหนึ่งมาตลอดนะครับผมทุกคนนะเนี่ยเซตนี้เลยยืนหลีกทองหนึ่งมาตลอดนะครับทุกคนก็ดองไปเรื่อยๆนะครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบนะผมว่าเดือนสี่เนี่ยผมอาจจะมีห หกพันแปดร้อย ruby เลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาการันตีโดนแน่นอนแล้วก็อัปเกรดธาตุเลยนะครับผมอาจจะเป็นอัพมืดแล้วใส่ให้บอสมืดเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็โดนแน่นอนอ่ะใส่ให้ทุกทุกตัวแน่นอน หกพันแปดร้อย ruby เนี่ยอย่างน้อยผมต้องได้โดนแน่นอนอ่ะผมตั้งเป้าหมายไว้น่าจะต้อง แปดเก้า ชิ้นน่าจะต้องเห็นนะครับผมอ่า เออส่วนวัตถุดวงวัตถุดิบของผมเนี่ยที่ผมฟาร์มไว้เนี่ยผมก็เอาไปย่อยเอาไปอะไรนะครับผมเนี่ยก็เนี่ยอ่าโอ้โหอันนี้มีหกร้อยเลยนะก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ก็ผมว่าใช้ได้หลายตัวนะเพราะว่าตัวหนึ่งมันใช้ห้าสิบนะในร่างในทำทำร่างเก้าดาวนะแต่ว่าคือตอนนั้นมีหกร้อยกว่าไงคือฟาร์มเละเลยนะครับท่านผู้ชมเออแสงมืดก็มืดเนี่ยมีสองร้อยห้าสิบแปดแสงมีสองร้อยสามสิบเอ็ดก็ถือว่า full นะครับผม full เลย หินศักยภาพอ่ะเดี๋ยวไปดูหินศักยภาพกันหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวขอดูวัตถุดิบก่อนอันนี้ใช้บ่อยนะเป็นละแบบเวลาขึ้นร่าง ultra หรืออะไรเงี้ยมันต้องใช้หินพวกนี้นะครับผมก็มีค่อนข้างบึมนะครับผมมี สามสี่ร้อย ขึ้นนะแต่มันใช้แค่หกนะส่วนมากนะครับใช้แค่หกในการขึ้น ร่าง ultra นะครับทุกคนก็ full เหมือนกันนะครับเออ ส่วนหินศักยภาพไปดูหินศักยภาพกันก่อนละกันนะครับผมตอนนี้เนี่ย ไอเดียของผมเนี่ยนะครับผมหินศักยภาพค่อนข้างน้อยนะครับผมมองว่าน้อยนะทุกคนนะเออก็มีโอ้โหมีน้อยมากๆนะครับผมใส่กับบอสมืดกินโทคิพวกนี้แหละนะครับเซนคูก็ใส่นะเซนคูนะครับแต่ว่าจะใส่ในเรื่องของพลังโจมตีนะเออ เนี่ยกินโทคิก็ใส่เหมือนกันนะผมจะใส่ในเรื่องของอ่าพลังชีวิตนะครับผมพลังป้องกันความเร็วในการเคลื่อนที่นะเออใส่แค่สามตัวนะผมอะเพราะว่า เอ่อ ไอ ดี ผมเนี่ยมันยังไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับผมเออยังไม่ค่อยมีตัวเยอะขนาดนั้นเนาะเนี่ยบอสมือผมก็ใส่อัตราความแม่นยำนะครับก็จะได้ยิงโดนๆหน่อยนะครับแล้วก็อัตราการใช้ skill พลังแล้วก็พลังโจมตีนะครับผมให้มันแรงขึ้นแล้วก็ใช้ skill มากขึ้นแล้วก็แม่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับบอสมืดนะครับเออ ก็ภารกิจน่ะในเดือนนี้เนี่ยผมก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม max เป็นที่เรียบร้อยแล้ว part นะครับผมก็ รอเดือนหน้านะครับผมอีกประมาณห้าวันโดยประมาณนะก็จะมาแล้วนะสำหรับ collabo เอ้ยหกวันโดยประมาณจะมาแล้วนะสำหรับ collabo นะครับผมก็ พร้อมปั้นนะครับผมตัวกาชาอะไรก็พร้อม run นะพร้อม run เลยนะครับผมผมว่าน่าต้องได้มาหนึ่งร้อยสิบตัวขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวซ่อมบำรุงฐานทัพเนี่ยเขาจะแจกห้าตัวนะครับผมและระหว่างนั้นนะผมจะได้อีกแน่นอนนะครับผมผมก็รอ run collabo เลยนะครับผมตะเกียร์คริสต์มาสเนี่ย ไอ ดี หลักผมอาจจะไม่สุ่มนะครับผมอาจจะต้องดูก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยมีเป้าหมายของผมที่ชัดเจนนะว่าผมเนี่ยจะไปเปิดในเดือนเมษายนหรือว่าเดือนสี่นะครับผมมันจะมีโดนแน่นอนค่อนข้างแบบ โดนแน่นอนเจ็ดดาวอ่ะผมว่ามันก็ใช้ได้แล้วมันก็เกียร์ดีแล้วนะครับทุกคนแล้วอัปเกรดธาตุอย่างเงี้ยเออคือส่วนตัวเนี่ยผมชอบเรื่องเอ่อโดนแน่นอนนะแต่ตัวเองยังไม่มีเลยนะครับทุกคนก็ รอ run ทีเดียวนะครับ หกพันแปดร้อย ruby นะครับทุกคนก็อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะเดี๋ยวเล่น พี วี พี ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูก่อนละกันนะครับเห็นไหมนี่คือผมยังไม่ได้เล่นนะครับผมทุกคนก็ขึ้นทองแล้วนะครับอันนี้คือยังไม่ได้เล่นเลยสักตาเลยนะครับทุกคนผมได้ยืนหลีกทองอยู่แล้วนะครับอ่าโอเคเจอ L นะครับเจอลูเดียสนะครับผมมา จังหวะนี้ก็ต้องวัดกันหน่อยนะผมจะเปลี่ยนเป็นทีมหนึ่งทีมห้าสู้เล่นแบบสลับสลับกันไปนะครับทุกคนนะก็จะใช้ตัวบินบ้างอะไรบ้างนะครับทุกคนอ่า โอเคมาครับ และในจังหวะนี้นะคือเขามีบาวล็อกนะทุกคนเนาะโอ้ มาครับผมลูเดียสเขาก็ไม่เท่าไหร่นะเมื่อเจอกินโทคินะครับผมแต่ว่าบาวล็อกเขาแม่งโยกหายเลยไงเฮ้ยบาวล็อกเขาโยกหายเลยนะท่านผู้ชมนะครับก็ เหมือนจะชนะนะแต่ก็แพ้ได้ยังไงวะโอ้ โอเคครับผมก็ ทีมนี้ผมอาจจะโดนนะเออ โอ้โหโบเลยนะครับท่านผู้ชมนะในจังหวะนี้นะครับผมก็โดนตบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเอ้ยจะแพ้จริงๆอ่ะ ใช้ไอเทมเลยละกันนะครับผมทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยนะก็ เพิ่งจะปั้นบอสเมื่อเป็นร่างเก้าดาวแม็กเมื่อคลิปสองคลิปที่แล้วเองนะครับผมก็โอ้โหเหลือเชื่อนะครับแต่ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยคลิปนี้เรามารีวิว ไอ ดี หลักนะครับเราไม่ได้มาแบบ เล่น พี วี พี ให้ชนะนะครับผมท่านผู้ชมนะเออ อ่ะ ก็แพ้ไปนะครับผมก็พรุ่งนี้ก็รีลีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมทุกคนนะโอ้โหวันนี้ก็ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเขาเหมือนจะมีแพ็คเอ่อแพ็คมาให้เปิดนะครับผมมาให้แบบรันกันนะครับทุกคนนะก็เป็นแพ็คอู้ผมมองว่าคุ้มมากๆอ่ะคือกบเก้าดาวสี่ตัวคือแพ็คเนี่ยทำร่างเก้าดาวแม็กได้ตัวหนึ่งอ่ะแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะครับผมทุกคนนะก็อย่ามองว่าแค่นะครับผมมันเยอะนะเออกับ สองพัน นะครับผมทุกคนนะก็ใครที่มีงบมีประมาณเนี่ยก็สามารถเติมมันได้นะครับผมเออแต่เราสายฟรีไงเพื่อน ก็อ่ะสปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมทุกคนนะเออถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ